ไม่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเราเลือกแล้วว่าถ้าเกิดเป็นข้าวเนี่ยสังคมไฮโซอย่างเราเนี่ยไม่เหมาะกับข้าวกะเพราใดๆทั้งสิ้น เราก็เหมาะกับพวกเมี่ยงคำนะครับผม
จริงเหรอ
นี่ฮะ ข้างในข้างในนี้จะเป็น snack box ที่อาจจะไม่เคยแปลกตานิดนึงข้างในก็จะเป็นพวกเอ่อก๋วยเตี๋ยวมีสลัดนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับข้าวอะไรพี่ข้าวคลุกกะปิห่อแป้งปอเปี๊ยะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อน้ำผลไม้เป็นคำๆก็เป็นคล้ายๆอาหารญี่ปุ่นพอประมาณ ถามว่าไม่อิ่มทำยังไงทำใจ นั่งกันไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือสำหรับช่วงเช้านะครับนะฮะ แต่อย่างที่เขากราบเรียนว่า เรื่องราดหน้าที่มูลนิธิคุณสรพงษ์ชาตรีหรือว่าพุทธาจารย์โตเนี่ย ผมแนะนำนะฮะ ใครไปแล้วไม่เคย ใครไม่เคยไปบ้างยกมือ ผมแนะนำเลย หลังจากไหว้สมเด็จโตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีโรงทาน โรงทานนี้ผมบอกนิดนึงว่าไม่ใช่ว่าเอ่อคนที่ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรไปกินฟรี คือเขาทำให้สำหรับผู้ทำบุญ แล้วเข้าไปทำทำทาเอ่อทำบุญแล้ว เราต้องอิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งท้องไปชิม เขาบอกว่าเป็นสูตรราดหน้าในวังนะครับ อันนี้กราบเรียนตรงๆนะฮะ ซึ่งเอ่อคนที่มีจิตศรัทธา หรือว่าผู้ที่เคยทำอาหารอยู่ในวังเนี่ยนำสูตรนี้มาให้เพื่อจะเป็นเอ่อส่วน ให้ประชาชนที่เข้าไปเอ่อทำบุญแล้วเนี่ยได้อิ่มท้องด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราได้ไปลองชิมดูไปลองชิมดูสักประมาณ เจ็ดแปดถ้วยเพราะถ้วยประมาณนี้ครับพี่ชัยครับนะครับนะโดยประมาณก็เอ่อให้ได้ทานกันเดี๋ยว